ผู้จัดค่ะ
<laughs> ก็กิจกรรมน่ารักน่ารักนะคะ แบบว่าสวีทหวานแหวววิดวิวนะคะ ก็จะเป็นการที่จะให้ผู้โชคดีนะคะ ได้มาร่วมกิจกรรมกันนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะมีแบบคอนเสิร์ตเบาๆจากน้องๆเกาหลีนะคะ แล้วก็มีนี่นักแสดงนะคะนำจากซีรีส์เจ้าเวหานะคะตอนฝั่งน้ำจรดฝั่งฟ้านะคะ แล้วก็น้องๆวันนี้ก็มาแบบร่วมทานข้าวรับทานอาหารพูดคุยสนทนากันแบบใกล้ชิดค่ะ
คือจริงๆ ตอนแรกเราได้เรือหางยาวไว้ครับ <laughs> แต่ว่าคนมาหลายคนแล้วก็เลยขยายเรือ
จริงๆตอนแรกนึกว่าเรือยางนะเออ
ตอนแรกเรือยาง <laughs> ก็เลยมาเป็นเรืออังสนาของทางกองทัพเรือนะครับ
ค่ะซึ่งก็เป็นครั้งแรกนะคะคือจริงๆเป็นครั้งแรกของนัทด้วยแหละ
ครับ ครับ
หลายๆคนเคยขึ้นเรือนี้มาก่อนว่า
ชื่อเรืออะไรนะครับเรืออะไรนะครับ
ตอนแรกบอกอังสนา <laughs> ไม่ใช่
<laughs>
คือจริงๆนะว่าการที่เราได้มาเนี่ยใกล้ชิดกันมันเหมือนกับว่าเราก็ปิดกล้องไปสักระยะหนึ่งแล้วเนาะเรากลับมาเจอกันกับนักแสดงอีก ก็ดีใจได้กลับมาเจอกันอีก แล้วที่สำคัญได้มาเจอกับแฟนๆที่เป็นแฟนละครเราจริง ๆ ที่ชมแล้วก็อยากจะแบบใกล้ชิดกับพวกเราเนี่ยคงได้แบบถ่ายรูปเซลฟี่แล้วก็นั่งพูดคุยกันวันนี้เต็มที่
ใช่ก็ ถือว่าเป็นการขอบคุณ
ค่ะ
น้องๆทุกๆท่านด้วยนะคะที่ได้ชมละครของเราเนี่ยค่ะก็จะมีโอกาสก็จะได้มาใกล้ชิดกันค่ะ
ค่ะ ใช่จะ
อาจจะมีเซอร์ไพรส์โดยพี่นัทร้องเพลง
อาจจะติด
โอ้
ใช่ไหมครับ
ย
ก็ดีนะครับ อย่างเช่นตอนนี้เราก็จะมีเป็นในช่วงของความเข้มข้นในตอนท้ายเรื่องแล้ว แล้วก็มันก็จะมีฉากแอคชั่นเข้มข้นขึ้น ความรักของนาวินแล้วก็ช่อฟ้า แต่อยากจะบอกว่าต้องตามดูจนถึงตอนสุดท้าย เพราะว่าตอนสุดท้ายเนี่ย เราซ่อนความหักมุม ไว้ค่อนข้างเยอะใช่ไหมครับ แล้วก็เป็นมีทั้งแอคชั่นมีทั้งดราม่าครบใช่ไหมครับต้องถามพี่นุ่น
ใช่ค่ะแล้วก็ต้องบอกว่าการถ่ายทำนี่โหไม่ง่ายเลยแค่แบบหนึ่งฉากใหญ่ๆนะคะก็ใช้เวลาถ่ายกันน่าจะ3-4วัน
ใช่
ใช่ครับ
3-4วันเลยทีเดียวค่ะ จริงๆมีหลายฉากเลยค่ะตั้งแต่ฉากแรกที่เข้าฉากด้วยกันครบนักแสดง
ที่เข้ากับผมอะครับพี่นุ่นประทับใจหมดเลย
<laughs> ประทับใจเยอะๆเลยค่ะอย่างที่บอกว่าก็ฉากแรกก็เป็นการรวมตัวของนักแสดง6คนนะคะจนฉากสุดท้ายค่ะก็อย่างที่บอกว่าโอ้โหถ่ายกัน3วันอะไรเงี้ยค่ะก็อยากจะให้ติดตามชมกันห้ามพลาดเลยค่ะ
<coughs> ครับ
ค่ะใช่ อีกนิดเดียวเอง ค่ะ ก็เดี๋ยวพอจบซีรีส์แรกนะคะ ก็จะมีซีรีส์2 3ให้ได้ชมกันแน่นอนนะคะ ก็อยู่ในช่วงของการถ่ายทำแล้วค่ะ แล้วก็มีการเตรียมงานกันเยอะพอสมควร ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ การที่จะมารวมตัวกันได้ขนาดนี้นะคะ ก็อยากให้ฝากติดตามกันด้วย อาจจะไม่ได้เร็วๆนี้นะคะ แต่ก็ต้องรอเพราะว่าเราก็เตรียมเรื่องให้เข้มข้นมากขึ้นไปอีกเรื่อยๆนะคะ อันนี้คือแค่แบบชิมลางเบาๆกันไปก่อน แต่ว่า ทุกอย่างนะคะนักแสดงทุกๆคนตอนนี้ก็เต็มที่นะคะ ก็อาจจะได้เห็นหน้าค่าตากับเนี่ยในนี้ยังได้ชมกันอีกต่อไปในซีรีส์อื่นๆด้วยยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับซีรีส์ชุดเจ้าเวหานะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มาล่องเรือพร้อมกับพี่ๆแฟนคลับ น้องๆแฟนคลับมากมายใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับ
นี่ก็รู้สึกเรือนะฮะ เรือก็ลำใหญ่มากนะฮะ
ลำใหญ่มากครับผม
ก็รู้สึกว่าขึ้นไปเราต้องอิ่มแน่ๆเลย <laughs> ไม่ใช่นะครับ
โอ้โฮ
วันนี้ก็ตื่นเต้นครับมาเจอแฟนคลับ แล้วก็มาเจอ
อ่า
พี่ๆนักแสดงรุ่นใหญ่ๆครับมา meeting กันวันนี้ครับ
ใช่ครับก็รู้สึกยินดีนะครับที่ แฟนคลับนะครับแล้วก็ผู้ชมทางบ้านเนี่ยได้มามีส่วนร่วมนะครับ มีส่วนร่วมในการกิจกรรมของเจ้าเวหาครั้งนี้นะครับผมก็ยินดีมากเลยครับอ๋อความพิเศษนี่มีแน่นอนนะเพราะว่านอกจากเราจะล่องเรือได้รับประทานอาหารกันแล้วเนี่ยเราก็จะมีเกมครับมีเกมให้เล่นนะฮะ
ใช่ครับ กระโดดน้ำข้ามฝั่งครับว่าย
ใช่ครับไม่ใช่
ไม่ใช่
ขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ครับก็จะมีเกมให้เล่นนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าจะมีเขาเรียกว่า ของ
ของขวัญ
ขวัญนะ
ใช่
ใช่ครับรางวัลครับผมรางวัลนะฮะ
เป็นแบบว่า รางวัลสำหรับ ผู้ชมด้วย
สำหรับการร่วมสนุก
ที่มาวันนี้
เรา
ใช่ครับ
คุณจะรวมร่างเลยเหรอคะ
จะมีการแบบว่ารวมพลังเกิดขึ้นครับ
อ๋อ
ผมอาจจะไปอยู่ในท้องพี่เขาหรือว่าแม่คนอื่นอาจจะแบบว่า
ไม่ใช่งานไสยศาสตร์นะคะ
ไม่ใช่
ค่ะ
นี่การทอดกับ
มากเลยค่ะตอนนี้คุยกับหนูนิดนึงค่ะ คิดว่าเรารอดไหมคะผ่านไหมคะ
รอดครับ
รอดนะคะ
เราเป็นทีมที่มีประสบการณ์มากครับ
เข้าใจค่ะเรื่องประสบการณ์เขาน่าจะผ่านมาโชคโชนด้วยค่ะ2 3เอาขึ้นค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8บอกแพ้แล้ว
ครับก็กระแสซีรีส์ผมว่า กระแสดีเลยนะครับแล้วก็มีผู้ชมเนี่ยให้ความสนใจเพราะว่า เป็นกระแสเกี่ยวกับเรื่องของทหารนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ เขาเรียกว่าการเสียสละ ความรักชาตินะครับที่แบบว่า ผมว่า คนไทยต้องดูนะต้องดูต้องชมซีรีส์ของคนไทยนะครับเพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่าหาชมได้ไม่ค่อยมีเยอะนะใช่ครับผม
สุดท้ายครับแต่งงานกันเองครับผม
ขนาดนั้นเลยเหรอไม่ใช่
คือในเรื่องมันไม่มีคู่ครับเราสี่คนก็ต้องแต่งงานกันเองครับคุณทำกับแต่งกับผมครับ แล้วก็คุณเปาก็แต่งกับพี่บอสลูกแล้วนะครับในเรื่องเอ้ยเป็นใบครับ
โอ้
เป็นใบ
ขนาดนั้นเลย
ไม่ใช่แล้ว <laughs> นะครับก็ ตอนนี้ถึงตอนที่เท่าไหร่แล้วก็24แล้วก็
ตอนนี้ก็กำลัง
เขาเรียกว่ากำลังปฏิบัติภารกิจ ครั้งสำคัญด้วยนะครับผมก็ต้องติดตามชมกันว่าบทสรุปของ เขาเรียกว่านักรบ ละครของเราจะเป็นยังไงครับก็ต้องติดตามชมกันด้วยนะครับ
ในฐานะที่ทาง True Move H นะฮะ 4G เป็นสปอนเซอร์ ละคร เจ้าเวหานะครับวันนี้ก็เป็นวันพิเศษนะครับว่าเป็นวันปิดกล้องละครใช่ไหมครับวันนี้ก็ความพิเศษคือวันนี้เราก็ได้มีโอกาสพาลูกค้า True Move H 4G นะครับที่โชคดีนะครับจากการเล่นเกมร่วมสนุกกันนะครับ70 ท่านนะครับได้มีโอกาสมาล่องเรือ แล้วก็ ปาร์ตี้ไปกับกิจกรรมในวันนี้แล้วก็พบกับทาง นักแสดงนะคุณอั้มแล้วก็คุณนุ่นนะครับก็ถือว่า เป็นบรรยากาศที่น่าจะ exclusive แล้วก็น่าจะมีความสุขกันนะครับ
วันนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นถ้าว่าไม่มีการสนับสนุนจากทาง True Move H แล้วก็กลุ่ม True ก็สนุกมากๆนะครับวันนี้แน่นอนแล้วก็ปลื้มมากๆที่ ละครซีรีส์แรกของเจ้าเวหาก็ได้เสร็จสิ้นปิดกล้องไปแล้วต้องรอคอยสำหรับซีรีส์2ซีรีส์3นะครับทุกท่านก็แน่นอนนะครับทาง true4u แล้วก็ทาง True Vision เองก็มุ่งมั่นในการเป็น King of Content อยู่แล้วนะครับตอนนี้เราก็กำลังบุกเบิกแนวทางที่ล้ำกว่าคนอื่นในเชิงของด้านซีรีส์หรือละครนั่นเองเจ้าเวหาเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับแต่เราก็จะมีรายการอื่นๆละครอื่นๆที่น่าสนใจเช่น True Love Story ซึ่งเอาเพลงโดดดังของประเทศไทยมาทำเป็น ละครสั้น 5 เรื่องด้วยกัน โดยมีผู้กำกับแตกต่างกัน นักแสดงแตกต่างกัน น่าจะเอาอารมณ์คนดูได้ทั่วประเทศแน่นอนนะครับ ก็สำหรับผู้ชมที่บ้านนะครับ ทุกๆท่านทั้ง true4u แล้วก็ช่อง True Vision ทั่วๆไป ก็อยากจะฝากเจ้าเวหาต่อไปนะครับ เดี๋ยวรอคอยข่าวยิ่งใหญ่สำหรับซีรีส์ 2 แล้วก็ซีรีส์ 3 ที่จะออกมานะครับ แต่เรื่องอื่นๆก็ดีเด่นเช่นเดียวกันนะครับ มีเถียนมีมี่ มี True Love Story ซึ่งเป็นละครระดับคุณภาพระดับโลกแน่นอนนะครับ มีการเถียนมีมี่เอง มีการถ่ายทำทั้งในประเทศไทยและประเทศจีนด้วยกันนะครับ จะเป็น musical นิดหน่อยนะครับ แล้วก็ทาง True Love Story ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะให้แฟนๆ True4u ทุกท่านติดตาม เพราะว่ามีดาราระดับหน้าของประเทศไทยเหมือนกัน เดี๋ยวก็จะมีข่าวสารมากมาย ช่วยติดตามนะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับประทับใจมากๆเลยครับ
ด้านซ้ายเลยนะคะโต๊ะ 12เชิญเลยค่ะ
ส่ง SMS มาหรือ
ส่ง SMS ร่วมสนุกมาครับ
ส่งมาเยอะไหมเอ่ย
ส่งไป3ครั้งครับ ใกล้ชิดมากเลยครับเท่มากครับหล่อทุกคนครับ ก็เป็นซีรีส์ที่
ขอบคุณค่ะ ออกทางด้านซ้ายเลยนะคะ
ปลุกการรักชาติได้ดีมากๆเลยครับผม ครับ
ก็สนุกดีอะค่ะ ก็คืออันนี้เป็นผู้โชคดีเราเป็นตัวแถมมาด้วย
ตัวแถม ก็มีส่ง SMS ค่ะจะส่ง SMS ร่วมกับ
ขอบคุณค่ะ โต๊ะ 8เลยค่ะโต๊ะ8เชิญเลยค่ะ
ค่ะ
ส่งมาเยอะไหมครับ
ไม่ถึง100 บาทค่ะ ก็สนุกดีนะคะอาหารอร่อยค่ะ
ใกล้ชิดมาก <laughs> พี่อ้ำจับได้ ก็อย่าลืมติดตามกันนะคะ ละครเจ้าเวหากำลังเข้มข้นเลยอีกนิดเดียวจะจบแล้ว
ค่ะละครสนุกมากเลยค่ะแล้วก็เหลือวันนี้แล้วก็อีกตอนหนึ่งก็จบแล้วนะคะอย่าลืมติดตามนะคะใครพลาดไปก็ดูย้อนหลังได้ค่ะ